ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ ห้าร้อยหกสิบสาม การประมูลสำหรับเศรษฐี ตอนที่สอง เอ๊ะ ยาพวกนั้นเป็นที่นิยมมากเลยเหรอ เชียวชูถาม พลางใส่รองเท้า สายตาของเขาก็เต็มไปด้วยความคาดหวัง พูดอะไรเช่นนั้นล่ะขอรับ ในโลกนี้ คนที่สามารถปรุงยาดีๆได้ มีไม่กี่ตระกูลเท่านั้น ตั้งแต่ตระกูลชิงหวินหายไปอย่างกระทันหัน ยาที่ส่งขายในตลาดก็ลดลงอย่างมาก ในขณะเดียวกัน ตระกูลอื่นที่ถูกตระกูลชิงหวินบดบังรัศมี และถูกกดขี่ชื่อเสียงในด้านการปรุงยา ก็พบว่าชะตาของพวกเขาพลิกผันกลับทันที พวกเขามีความสุขกับชื่อเสียง และได้รับความเคารพเป็นอย่างมากตอนนี้ แม้แต่โรงหมอธรรมดากับร้านขายสมุนไพร ก็ยังขึ้นราคายาไปอีกหลายเท่าตัวเลยขอรับ เมื่อคนรับใช้เห็นว่าเชลชูสนใจหัวข้อนี้ เขาก็พูดจ้อไม่หยุด ตระกูลชิงหวินอาจจะเสื่อมทรามและกระทำการชั่วร้ายมามากมาย แต่มันก็เป็นตระกูลที่ใหญ่มากๆ และได้ผลิตยาจำนวนมหาศาลให้แก่ผู้คนทุกๆเดือน นอกจากยาที่ผลิตโดยผู้อาวุโสทั้ง สิบสอง คนแล้ว พวกศิษย์ภายในก็ทำยาบำรุงและยารักษาโรคออกมามากมายให้แก่ประชาชนทั่วแผ่นดิน ถึงแม้ว่ายาบำรุงและยารักษาโรคพวกนั้นจะไม่ใช่ขั้นสูงที่สุด แต่เมื่อเทียบกับสมุนไพรทั่วไปและยารักษาโรคที่ขายในโรงหมอกับร้านสมุนไพรแล้ว พวกมันมีคุณภาพดีกว่ามาก อีกทั้งชื่อเสียงของตระกูลชิงหวินในฐานะตระกูลอันดับหนึ่ง ก็ทำให้ยาของพวกเขาเป็นที่ต้องการอย่างสูง ดังนั้นการหายไปอย่างกระทันหันของตระกูลชิงหวินจึงทำให้เกิดการขาดแคลนยาเป็นอย่างมาก ไม่เพียงแต่ยาระดับสูงจะลดลงเป็นอย่างมากเท่านั้น กระทั่งยาที่ระดับต่ำกว่าก็ยังมีจำนวนลดลงด้วย จำนวนยาที่ไม่พอเพียงทำให้ผู้คนพากันซื้อยาทั้งหมดที่พวกเขาจะสามารถหาซื้อได้เอาไว้ และหลายตระกูลที่ผลิตยาได้ก็เป็นพันธมิตรหรือเข้าร่วมกับผู้มีอำนาจต่างๆมานานแล้ว ในส่วนยาที่ดีที่สุดที่พวกเขาผลิตได้นั้น จึงจะส่งให้กับพันธมิตรของพวกเขาอยู่เสมอ มีเพียงส่วนเล็กๆที่เกินมา หรือยาที่มีคุณภาพต่ำเท่านั้น จะถูกปล่อยขายให้กับคนภายนอก และนอกจากตระกูลพวกนั้นแล้ว ก็ยังมีคนที่เก่งกาจในด้านการปรุงยา ทั้งจากครอบครัวที่มีชื่อเสียง หรือที่ถูกผู้มีอำนาจใหญ่ๆชักชวนให้เข้าร่วมด้วย ปริมาณยาที่พวกเขาผลิตได้นั้น ก็ยังถือว่าน้อยอยู่ดี เมื่อคนที่มีความสามารถสูงในด้านการปรุงยาถูกค้นพบ คนจากตระกูลที่มีอำนาจจะรีบมาชักชวนพวกเขาให้เข้าร่วมทันที ซึ่งในขณะนี้การซื้อยาบำรุงกับยารักษาโรคที่มีคุณภาพกลายเป็นงานที่ยากลำบากอย่างยิ่ง และจากเหตุผลนี้เองเมื่อโรงประมูลชาหลินปล่อยข่าวว่าพวกเขามียาเตรียมเอาไว้ประมูลผู้คนมากมายจึงพากันสนใจจนโรงประมูลที่กว้างใหญ่นี้เริ่มมีทีท่าว่าจะไม่สามารถจุผู้คนที่เข้ามาร่วมการประมูลนี้ได้ เออถ้านายน้อยสนใจยาพวกนั้นก็เสนอราคาในระหว่างการประมูลได้เลยขอรับ ซึ่งเถ้าแก่ได้บอกพวกเราเรื่องยาเหล่านี้ล่วงหน้าแล้ว เนื่องจากคำขอของลูกค้าทางโรงประมูลจึงไม่สามารถให้สิทธิพิเศษแก่แขกผู้มีเกียรติของเราได้ขอรับ เมื่อคนรับใช้สังเกตว่าเชียวชูดูจะสนใจยาพวกนี้เขาจึงอธิบายเป็นเชิงขอโทษเล็กน้อย ถ้ามันเป็นของธรรมดาทั่วไปมากกว่านี้สักหน่อย เหอฉางเล่ออาจจะสามารถใช้ฐานะเถ้าแก่ให้สิทธิพิเศษกับพวกเขาได้ แต่ไม่ใช่กับครั้งนี้และของที่ล้ำค่าแบบนี้ด้วย เมื่อได้ยินดังนั้นเชียวชูก็หัวเราะและโบกมือไล่คนรับใช้ให้ออกไปจากห้องทันที อ่าถ้าข้าสนใจของพวกนั้นเจ้าคิดว่าข้าจำเป็นต้องซื้อด้วยหรอ <laughs> ข้าแค่ขอน้องอูเสวียก็ได้แล้ว เชียวชูก็แอบมองไปยังอูเสวียที่นั่งนิ่งไม่รู้ร้อนรู้หนาวแล้วก็ยิ้มให้นางจนตาหยี น้องอูเสวียเจ้าเห็นด้วยหรือไม่กับสิ่งที่ข้าพูดน่ะ อูเสวียก็เหลือบมองเชียวชูแวบหนึ่งแล้วก็หันหนีนางไม่อยากจะตอบคำถามงี่เง่าไร้สาระเช่นนั้น ด้วยการกระทำที่เย็นชาของอูเสวียก็ไม่ส่งผลต่อเชียวชูเลยสักนิดเขาก็หันไปถามฮั่วเหยาต่อว่าพี่ฮั่วยาที่น้องอูเสือให้ไปขายในการประมูลนี้มีเท่าไหร่หรอ ฮั่วเหยาก็ตอบทันทีเจ็ดขวด เจ็ดขวดหรอ อืมถ้าหนึ่งขวดขายได้หนึ่งแสนตำลึงเช่นนั้นก็จะได้เจ็ดแสนตำลึงโห เชียวชูถึงกับกลืนน้ำลายอึกใหญ่เลยทีเดียว เป็นการประเมินราคาจากครั้งที่พวกเขาตบตาผู้คนที่อยู่หน้าประตูสำนักศึกษาเฟิงหัวก่อนหน้านี้ ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ห้าร้อยหกสิบสี่การประมูลสำหรับเศรษฐีตอนที่สาม ยาครั้งนี้แตกต่างจากยาครั้งก่อน อูเสือพูดออกมานิ่งๆเมื่อครั้งที่อยู่หน้าประตูของสำนักศึกษาเฟิงหัวนั้นนางไม่มีทางเลือกอื่นไม่เช่นนั้นแล้วนางคงไม่เอายาที่สามารถพัฒนาและปรับปรุงเส้นเลือดดำและแดงออกมาขายหรอก เอแต่ว่าน้องอูเสวียพวกมันก็ยังคงขายได้ราคาสูงอยู่ดีใช่ไหมเจ็ดขวดน่าจะได้อย่างน้อยก็หนึ่งแสนตำลึงใช่ไหม เชียวชูถามพร้อมกับเกาหัวอย่างไม่ค่อยแน่ใจ อูเสือก็ชำเลืองมองเขาและพูดว่า ใครบอกเจ้าหรอว่าข้าจะขายเป็นขวด หืม เมื่อได้ยินดังนั้นเชียวชูก็ยิ่งสับสนหนัก ฮัวเหยาก็ส่ายหัวอย่างอดไม่ได้ เขาทนเห็นเชียวชูแสดงความโง่ไปมากกว่านี้ไม่ไหวแล้ว จึงได้อธิบายว่า ครั้งนี้น้องอูเสือให้ยาข้ามาเจ็ดขวด แต่ละขวดมียาห้าเม็ด ซึ่งข้าได้ปรึกษากับเหอฉางเล่อแล้ว เขาเห็นด้วยว่าทุกขวดจะต้องประมูลแยกกันครั้งละหนึ่งเม็ด อืม เชียวชูก็พยักหน้าอย่างงงๆ แต่หลังจากที่ครุ่นคิดอยู่นาน เขาก็ถามออกมาหนึ่งคำถาม แล้วเราจะได้เงินเยอะไหมอะ ฮัวเหยาก็ส่งสายตาเหยียดหยามแบบสุดๆไปให้กับเชียวชู พร้อมกับตัดสินใจว่าจะไม่เปลืองน้ำลายให้เจ้าโง่หัวขี้เลื่อยนี้อีก เชียวชูก็ถอยหลังกลับไปอย่างอับอาย พร้อมกับถูจมูกไปมา มันทำให้เขารู้สึกอยากจะดื่มน้ำขึ้นมากระทันหันเลยทันที ส่วนผู้คนที่มายังโรงประมูลก็มามากขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดตอนนี้ก็ไม่สามารถปิดประตูได้ ขณะที่ผู้คนก็ยังพยายามที่จะเบียดกันเข้ามาอยู่ สถานการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนนี้ สร้างความประหลาดใจให้กับอูเสวียที่นั่งอยู่ในห้องส่วนตัวบนชั้นสองของนางเป็นอย่างมาก นางไม่รู้ว่ายาจะเป็นที่ต้องการมากขนาดนี้ แม้ว่าการตอบสนองที่หน้าประตูของสำนักศึกษาเฟิงหัวก่อนหน้านี้จะมากเกินไปบ้าง แต่ยาที่นางเอาไปขายในครั้งนั้น มันมีฤทธิ์ต้านสวรรค์ ซึ่งไม่เคยได้ยินมาก่อนในโลกนี้ ส่วนยาที่นางให้ฮัวเหยาเอามาขายในครั้งนี้นั้น มันก็ดีมากเช่นกัน แต่ฤทธิ์ของพวกมันเทียบไม่ได้กับยาที่พวกเขาขายไปก่อนหน้านี้แม้แต่น้อย เหอฉางเล่อแค่กระจายข่าวให้คนรู้ว่าโรงประมูลชานหลินจะมียาออกมาประมูล แต่ไม่ได้บอกถึงฤทธิ์ของพวกมันเลยสักคำ ทว่ามันก็ยังกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาที่มากมายขนาดนี้ได้ อูเสือจึงตัดสินใจว่าจะต้องพิจารณายาของนางให้มากกว่านี้อีก ตลอดมานางตั้งใจจะให้ยาของนางแก่คนของวังหลิน และคนในกองทัพรุ่ยหลินเท่านั้น นอกเหนือจากนั้นแล้ว นางก็ไม่ได้ใช้เวลากับยาของนางเพิ่มอีก และในเวลานี้นางก็ไม่สามารถกลับไปที่วังหลินได้ ส่วนเงินที่นางมีก็ลดลงไปเรื่อยๆ นั่นจึงกลายเป็นปัญหาใหญ่ของนาง นางก็ไม่เคยคาดคิดแม้แต่น้อยว่าเชียวชูกับคนอื่นๆที่ใช้ชีวิตอย่างยากจนข้นแค้นมาครึ่งชีวิต จะร่ำรวยมั่งคั่งขึ้นมาอย่างกระทันหันแบบนี้ ดังนั้นถ้ายาเป็นที่นิยมมากขนาดนั้นจริงๆ ก็หมายความว่านางจะสามารถทำกำไรจากมันเพื่อเอามาเป็นค่าใช้จ่ายได้ อูเสือจึงตัดสินใจจะเฝ้าสังเกตเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย ก่อนที่นางจะสรุปผล พวกเขาต่างก็รอคอยการประมูลเริ่มขึ้นอย่างใจจดใจจ่อ และทั้งโรงประมูลก็แน่นเอียด คนมากมายที่ไม่มีที่นั่ง ก็เรียงแถวกันอยู่ตรงกำแพงด้านข้างและด้านหลัง ซึ่งภาพที่เกิดขึ้นตรงหน้านี้ ก็ทำให้เหอฉางเล่อยิ้มแบบไม่หุบด้วยความยินดี แม้ว่าโรงประมูลชาหลินจะมีชื่อเสียงค่อนข้างดี และมีผู้สนับสนุนที่แข็งแกร่ง แต่พวกเขาก็ไม่เคยประมูลยามาก่อน เนื่องจากไม่มีตระกูลผลิตยาที่มีชื่อเสียงอยู่ในบริเวณใกล้เคียง อีกทั้งเมืองนี้ก็เคยเป็นเมืองเล็กๆ ที่อยู่ๆก็เจริญขึ้นมาเนื่องจากสำนักศึกษาเฟิงหัว ซึ่งผู้ที่มาเยือนส่วนใหญ่นั้นก็เป็นศิษย์จากสำนักศึกษาเฟิงหัวนั่นเอง ดังเช่นวันนี้ เมื่อมองเข้าไปในฝูงชนที่แออัดอยู่ในโรงประมูล หลายคนในนั้นเป็นผู้เยาว์ที่สวมชุดเครื่องแบบของสำนักศึกษาเฟิงหัว พวกเขารวมตัวกันเป็นกลุ่ม และมาถึงตั้งแต่แรกๆ เพื่อจะได้ที่นั่งที่ดีที่สุด จากสีหน้าที่กระตือรือร้นของพวกเขา ก็สามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่า พวกเขาคาดหวังในการประมูลวันนี้เป็นอย่างมาก เหอฉางเล่อเองก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก แม้ว่าเขาจะไม่ได้คาดว่ายาพวกนั้นจะทำให้คนมาที่โรงประมูลชาหลินมากมายขนาดนี้ นี่เป็นคนจำนวนมากที่สุด เท่าที่เขาเคยเห็นมาในประวัติศาสตร์ของโรงประมูลชาหลินเลยก็ว่าได้ เถ้าแก่ เราเริ่มได้หรือยังขอรับ ผู้ทำการประมูลถามความเห็นของเหอฉางเล่อเป็นครั้งสุดท้าย ในขณะที่จัดเสื้อผ้าของเขาเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างจะเรียบร้อย